สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพโรเบอร์สันจากแพ็คลิเวอร์พูลกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 64 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพโรเบอร์สันให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และเหลือ point ไปอัพ Play Style คืออัพการจ่ายบอล 4 การเลี้ยงบอล 4 เกมรุก speed ต้น 9 ความเร็ว ความอึด 12 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 4 การเล่นเกมรับ 8 จะเหลือ point อยู่ 1 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ โรเบอร์สันจะตันอยู่ที่ 96 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 99 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม play style จะตัน 99 ได้ 1 play style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตัน 99 ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมต้องไม่ต่ำกว่า 99 นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Katniss ด้วยนะคะ บ๊ายบาย